มาดูการให้อาหารกุ้งเล็ก วันนี้มาฟาร์ม ต้องวัดทุกมือบ่
ก็คือเข้าไป
วัดความเข้มหรือหยัง
ค่ากดดังยังไง
อ๋อ ต้องวัดทุกบ่อมัน
บอยส่ง
อ๋อ ต้องวัดเบิ่งกับสีน้ำบ่
เออ
เดี๋ยวเอาน้ำระดับใดพอดี
ยามมื้อเช้า 7.3 ถึง 7.8
อ๋อ
บ่ายก็ 8.0 ถึง 8.3 เลย
กุ้งน้อยนี่เราต้องหว่านเอาบ่ แต่กุ้งใหญ่ต้องใส่เครื่องให้
แม่น
อันนั้นคือเครื่องให้อาหาร ถ้ากุ้งใหญ่ อันนี้กุ้งเล็ก อ๋อ กุ้งเล็ก ให้อาหารกุ้งเล็ก อันนี้ให้ไฟฟ้าหมด ใช้ไฟฟ้าหมด เดินไม่ไหว ขนาดบ่อเล็กยังเดินไม่ไหว สมัยก่อนเลี้ยงนี่จะใช้น้ำมัน ใช้เครื่อง ตีน้ำ เดี๋ยวนี้สมัยนี้ทันสมัยใช้ไฟฟ้าหมด ให้อาหารก็ใช้เครื่องไม่ต้องใช้คนหว่าน อันนี้กุ้งเล็กเขาจะใช้กุ้งเล็กนี่จะมาหว่านด้วยมือเอง อันนี้เมื่อ จับไปหลายรอบแล้วนะคะ บ่อนี้ใหญ่มากบ่อนี้6 ไร่ ถัดลงไปนั่นก็6 ไร่ แต่ว่าช่วงนี้ไม่ได้เลี้ยงเพราะว่ามันไม่มีน้ำจืดเลี้ยงมีแต่น้ำเค็มข้างหลังนี่จะเป็นทะเล จะไปเลี้ยงฝั่งโน้นเพราะว่ามันมีน้ำจืด ข้างหลังป่าโกงกางนี่เป็นทะเลนะคะเนี่ยฝั่งนี้ไปนู่นเป็นทะเลหมดเลย ทะเลประจวบ กุ้งเล็ก อันนี้จะเป็นคลองส่งน้ำจืดเข้ามาเพื่อเติมน้ำเค็ม น้ำเค็มจะเปิดมาฝั่งทะเล นากุ้งค่ะ วันนี้มาเที่ยว ฟาร์ม กุ้ง กิจการครอบครัว ไม่รวยแต่อยู่ได้ อันนี้บ่อพวกนี้คือบ่อเอาน้ำเข้ามาพักเก็บน้ำเพื่อจะเติมบ่อ จะสลับเลี้ยงบ่อนี้แล้วก็จะไป เลี้ยงบ่อนี้เสร็จจับเสร็จก็จะไปเลี้ยงบ่อนู้นต่อและบ่อนี้ก็จะพักทำความสะอาด อันนี้ทำความสะอาดแล้วก็จะเติมน้ำใส่ เช้ามาก็จะวัดความเค็มระดับน้ำ วัดอุณหภูมิวัดระดับน้ำว่า แต่ละวันได้ประมาณไหน วัดค่าเฉลี่ยของน้ำนี่เป็นการวัดเนี่ย หลานชายค่ะ เช้ามาเขาก็จะมาวัด ค่าเฉลี่ยของน้ำอยู่ในระดับไหน ความเค็ม ความด่างของน้ำ ว่าน้ำได้ระดับไหน อันนี้น่าจะเป็นกุ้งโตแล้วเพราะว่าใช้เครื่องตีน้ำหลายเครื่อง เนี่ย ใช้เครื่องตีน้ำหลายตัว อันนี้เป็นเครื่องให้อาหาร อัตโนมัติ กุ้งน้อยกุ้งใหญ่นี่ เอากุ้งน้อยคือใส่เครื่องหลายโตเลย
ปลายหลาย
อ๋อปล่อยหลาย ของฟังคุณบักต่อมเด้ปล่อยยักบ่
ตัดหมดแล้วตัดที่แล้ว
เอา จับเบิดแล้วควมบ่อเบิดละ เอาเหลือกุ้งเหลืออยู่สองบ่อนี่บ่ปะนี่
ก็คงหน่อย
อ๋อกุ้งใหญ่จับเบิดแล้ว
นี่ว่า
แสดงว่าของบักต่อมนี่บ่มีกุ้งน้อยแล้ว
บ่ คิดว่า
อันนี้เอาน้ำเข้าใส่นี่สิเลี้ยงติมัน
น้ำมาได้
อ๋อเป็นน้ำจืดบ่
น้ำที่อยู่ที่ไหน
กุ้งนี้เขาปล่อยเยอะก็เลยใช้เครื่องตีน้ำเยอะ รถไฟสายใต้ เนี่ยรถไฟสายใต้ผ่านวิ่งทั้งคืนนอนฟังแต่เสียงรถ รถไฟขบวนสายใต้ นี่เป็นบ่อกุ้งค่ะจับหมดแล้วฝั่งนู้นจับหมดแล้ว กุ้งใหญ่จับหมด จับหมดเมื่อวันพุธ ออเดอร์เข้าจับหมดเมื่อวันพุธ นี่เหลือแต่กุ้งเล็ก เหลือกุ้งเล็ก2บ่อ ฝั่งนู้นก็จะมีเหมือนกันฝั่งข้ามป่าตรงนี้ไปอีกก็จะเป็นอีกฟาร์มหนึ่งจะมี2ฟาร์ม แต่ฟาร์มนู้นน่ะจับหมดเมื่อวันพุธ ก็เหลือกุ้งเล็ก2บ่อ10 กว่าปีค่ะเกือบ20 ปีแล้วเลี้ยงกุ้ง อันนี้คือกันนกไม่ให้นกลงเป็นเชือกสีแดงๆเนี่ยกันนก หลายๆบ่อนะคือจับหมดแล้วจะมีเครื่องที่เขา ที่ไม่มีเครื่องตีน้ำนั่นแหละคือจับหมดแล้ว วันก่อนเรามาแต่ว่าเราไม่อยู่เขาจับกุ้งอ๊อกจับกลางคืน จับกุ้งอ๊อกส่งออก ส่งนอก แดดออกยามมื้อเช้าแสบตา มาเที่ยวดูชมบ่อกุ้ง ที่ฟาร์ม หลายๆคนบ่ได้เจอกันหลายมื้อเนาะค่ะเพราะว่าเราบ่ได้อยู่บ้านค่ะบ่ได้อยู่กรุงเทพมาฟาร์มได้ 2-3 มื้อแล้วเนาะค่ะก็บ่ได้เจอกัน ก็ผู้ใดสิว่าหายไปไสก็ หายมาฟาร์มค่ะมาประจวบ มาพักผ่อนค่ะมาเที่ยว ฟาร์ม มาเที่ยวฟาร์มกุ้งค่ะ คลิปนี้ก็จบไปแค่นี้แหละเนาะค่ะขอบคุณหลายๆสำหรับผู้ที่มาติดตาม กดไลค์กดแชร์บ่ได้เจอกันดนเนาะค่ะขอบพระคุณเด้อค่ะทุกผู้ทุกคน สวัสดีค่ะ